การออกหนังสืออนุญาตให้ประกอบวิชาชีพครูโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ให้กับผู้สอบแข่งขันได้ ตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเรื่องนี้ คณะกรรมการครุสภา ได้อนุญาตให้ออกหนังสืออนุญาต ให้ประกอบวิชาชีพครูโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ให้กับผู้สอบแข่งขันได้ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่มีคุณวุฒิในประเภทวิชาหรือกลุ่มวิชา หรือทาง หรือสาขาวิชาเอกที่ขาดแคลน และมีความจำเป็นต่อการจัดการเรียนการสอนตามที่กคศเห็นชอบ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เสนอขอให้ครุสภาพิจารณาอนุญาต ไปแล้ว นอกจากนี้แล้วได้อนุมัติเป็นหลักการ ให้ใช้เอกสารแสดงสถานะข้อมูล การได้รับหนังสืออนุญาต ที่ระบุชื่อสถานศึกษา สถานศึกษาสังกัดสพฐ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ซึ่งพิมพ์ได้จากระบบสารสนเทศของครุสภาเป็นหลักฐานแทนหนังสืออนุญาตให้ประกอบวิชาชีพครู โดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจนกว่าจะได้รับหนังสืออนุญาตฉบับจริง